นานแค่ไหนแล้วคะ ที่คุณไม่ได้มีโอกาสใช้ชีวิตอยู่ท่ามกลางธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์ และชมวิถีชีวิตชาวบ้านที่แสนจะอบอุ่น วันนี้เราจะพาทุกคนไปหมู่บ้าน บ้านร่มเมือง ชุมชน คนเมืองพัทลุง เมื่อมาถึงที่บ้านนาโอ สิ่งแรกที่ต้องทำนะคะ คือการกราบไหว้สักการะพระพุทธรูปสวมเสิร์ชที่คล้ายกับสวมเสิร์ชมโนราของภาคใต้ และจะมีรูปเหมือนอดีตเจ้าอาวาสพระครูสังวรวินัยกิจ ถือเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวบ้านเคารพนับถือมาจนถึงปัจจุบันค่ะ ตั้งประดิษฐานอยู่ที่วัดนาโอ ตั้งขึ้นในสมัยอยุธยา เมื่อปีพุทธศักราช 2113 เรียกว่าเป็นสถานที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ และสร้างความศรัทธาในพระพุทธศาสนาของชาวพัทลุงค่ะ ใกล้ๆกับบริเวณวัดนะคะ ยังมีสวนป่านาโอ สวนป่าดั้งเดิมตามธรรมชาติที่ยังคงความอุดมสมบูรณ์ในพื้นที่ 24 ไร่ มีต้นไม้ขนาดใหญ่ ทั้งต้นประดู่ ต้นยางนา ต้นยางพาราพันธุ์พื้นเมือง เถาสะบ้า อายุกว่า 100 ปี พืชสมุนไพรที่หายาก และสัตว์ป่าหลากหลายชนิดนะคะ ที่นี่ยังเป็นแหล่งระบบนิเวศที่น่าศึกษาอีกแห่งหนึ่งของจังหวัดพัทลุงค่ะ เช่นเดียวกับสวนป่าบ้านโหลเคียน เป็นแหล่งป่าชุมชนที่มีเนื้อที่ประมาณ 13 ไร่ ป่าแห่งนี้มีต้นไม้ขนาดใหญ่ที่สำคัญ คือต้นตะเคียน เป็นต้นไม้ขนาดใหญ่ประมาณ 5 คนโอบ และมีต้นไม้อื่นๆ ที่มีความหลากหลายตามธรรมชาติ เหมาะแก่การพักผ่อนหย่อนใจและศึกษาธรรมชาติค่ะ คลองนาโอและคลองลำ เป็นลำคลองทางธรรมชาติเก่าแก่สมัยอยุธยาตอนปลาย ชาวบ้านใช้ประโยชน์จากคลองทำการเกษตรปลูกพืชปลูกผัก บ้านนาโอ ล้อมรอบด้วยบ้านเรือนสองฝั่งคลอง หนึ่งในนั้นนะคะ เป็นบ้านผู้เฒ่าที่เล่าเรื่องบ้านโบราณที่มีอายุกว่า 100 ปี ลักษณะเป็นบ้านทรงปัญญาขนาดใหญ่ ตัวบ้านยังคงเป็นวัสดุโบราณ เปิดให้นักท่องเที่ยวเข้าเยี่ยมชมศึกษาประวัติความเป็นมา ขนบธรรมเนียมประเพณีของคนรุ่นก่อน และเปิดให้ถ่ายภาพความประทับใจ ไปพร้อมกับการชมศิลปะแบบโบราณค่ะ อีกฝั่งคลองนะคะ มีสระน้ำแม่โอ เป็นลำห้วยที่มีน้ำไหลมาทางด้านทิศเหนือ ถือเป็นแหล่งน้ำที่มีความอุดมสมบูรณ์ หล่อเลี้ยงชีวิตคนในชุมชนค่ะ อีกทั้งยังเป็นแหล่งอนุรักษ์พันธุ์ปลาของบ้านนาโอ หากต้องการมาชมความสวยงามของสระน้ำแม่โอนะคะ แนะนำให้มาในเดือนกุมภาพันธ์ค่ะ เพราะบริเวณนี้นะคะจะมีดอกไม้บานสะพรั่ง สร้างความประทับใจให้ผู้มาเยือนได้ไม่น้อยเลยค่ะ ด้วยความอุดมสมบูรณ์ของธรรมชาตินะคะ ที่นี่ยังมีอีกแหล่งสถานที่ท่องเที่ยวที่อยากให้ไปสัมผัสค่ะ นั่นก็คือน้ำตกผีสิง หรือน้ำตกวังหลุมพอ เป็นหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงของอำเภอเมืองพัทลุงค่ะ เป็นน้ำตกขนาดกลาง มีน้ำสีเขียวไหลใสสะอาด ลงสู่ลำธารไปตามโขดหินหรือขอบแก่ง เป็นระยะทางยาวเลยค่ะ เหมาะแก่การพักผ่อนหย่อนใจและรับประทานอาหารท่ามกลางธรรมชาติ และอากาศที่เย็นสบายค่ะ ในพื้นที่ตำบลร่มเมืองนะคะ มีพืชเศรษฐกิจหลากหลายชนิดเลยค่ะ แต่ที่โดดเด่นอยู่ในขณะนี้คือใบพลู ซึ่งจะมีการปลูกกันเป็นบริเวณกว้าง พูดได้ว่าแทบทุกหลังคาเรือนเลยก็ว่าได้ค่ะ โดยส่งเสริมให้มีการรวมกลุ่มเพื่อนำผลผลิตส่งจำหน่ายทั้งในและต่างประเทศ ถือได้ว่าเป็นการสร้างอาชีพเสริมและอาชีพหลักให้แก่เกษตรกรกว่า 600 หลังคาเรือนในตำบลร่มเมืองได้เลยค่ะ อีกทั้งที่นี่ยังมีประเพณีที่หาชมได้ยากอย่างประเพณีกวนข้าวยาโค ที่สืบทอดต่อกันมายาวนาน ซึ่งชาวบ้านยังคงอนุรักษ์ไว้ อีกทั้งยังเป็นการสร้างความรัก ความสามัคคีของชาวบ้านที่ช่วยเหลือกันในการกวนข้าวยาโคค่ะ การมาเยือนตำบลร่มเมืองนะคะ ถือเป็นการเดินทางที่แสนจะน่าประทับใจ เพราะนอกจากจะได้สัมผัสกับวิถีชุมชนคนเมืองแล้ว ยังได้ท่องเที่ยวไปกับธรรมชาติที่หลากหลายอีกด้วยค่ะ
จึงสามัคคี น้ำตกผีสิงงามตา คลองนาโอยาวไกล ก็เกิดพืชผลเหมือนทานน้ำใจ ตลาดนัดร่วมใจชาวประชา บ้านนาโอเมืองลุง
อร่อย